สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเจอกับแม่เตี่ยคือเก่าค่ะ กับรายการอีสานออนไลน์ค่ะ มื้อนี้มาเจอกันนะคะ แดดเปรียงๆเลยเนาะ วันนี้เจอกันวันหยุดนะคะ พิเศษค่ะ มื้อนี้พิเศษคือเก่าแม่เตี่ยอยู่ทงไฮทงนาคือเก่านะคะ อยู่กระท่อมเหมือนเดิม พิเศษหยังวะสันมื้อนี้แม่เตี่ยสิพาทุกคนมาทำเมนูอร่อยๆนะคะเป็นจังไดคะดอกไม้งามบ่ เมนูอร่อยอร่อยที่ว่าคืออะไรนะคะ เมนูหมี่กะทินะคะ หมี่กะทิแซ่บๆสูตรอุบลนะคะ พี่น้องเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ ขั้นตอนว่าสิแซ่บซ้ำใดนะคะ อย่าลืมละกันเนาะติดตามกันนะคะ ในช่วงต่อไปค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะแม่เตี่ยพาอยู่บรรยากาศทุ่งนาอีกแล้วนะคะ อยู่ทุ่งนาอยู่โฮมบักขออยู่เถียงนาวันนี้เราจะทำเมนูด้วยเตาถ่านเนาะค่ะ นี่เตาถ่านของเฮานะคะ ดังแล้วเป็นคนดังอีกแล้ว ให้เบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนาแห้งแล้งในเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าฝนบ่ตกเนาะค่ะช่วงนี้เขาก็สิบ่ค่อยเขียวปานใดนะคะ หลังจากที่เฮาดังไฟไว้แล้วเนาะไฟกลาแล้วแม่เตี่ยก็สิเอาหม้อตั้งเนาะค่ะ นี่ตั้งหม้อไว้ก่อนนะคะ จักหน่อยเฮาก็สิเอากะทิใส่นะคะ ค่ะพี่น้อง หลังจากแม่เตี่ยเอากะทิตั้งไฟแล้วนะคะกะทิกำลังสิเดือดเนาะค่ะแม่เตี่ยก็สิใส่พริกแกงแล้วก็เฮาก็สิมาเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวพริกแกงกับกะทิเนาะค่ะ ใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ มื้อนี้เฮ็ดหม้อใหญ่อยู่เฮาก็ใส่จักครึ่งครึ่งถุงก็พอเนาะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะได้สีสันสวยๆนะคะไผมากหน่อยก็ใส่หน่อยไผมากหลายก็ใส่หลายเนาะค่ะแม่เตี่ยใส่ซ้ำนี่นะคะอู้ทานแบบกา ทานนี่พ่อกะเพราเองเนาะค่ะ แบบกาเลยกาว่ากะทิแตกมันเนาะค่ะแล้วก็อ่าพริกแกงเฮาเริ่มเดือดแล้วเฮาจังสิใส่หมูลงไปลวนเนาะค่ะลวนกับกะทิกับพริกแกงเลยแค่คล้ายๆน้ำยาข้าวปุ้นพี่น้องเพียงแค่เฮาบ่ได้ใส่ป่นปลาเฮาใส่เป็นหมูสับแทนนะคะ คนไปแบบนี้นะคะ สีงามบ่พี่น้องว่าอุ้ยเนาะ ค่ะพี่น้องหลังจากที่หม้อเฮาเดือดเนาะค่ะเอามาเบิ่งไกลๆนะยาย หลังจากที่หม้อเฮาเดือดเนาะค่ะโอ้ตากล่องกันเลย เดือดพุดๆแล้วนะคะมันก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะกะทิก็เริ่มแตกมันนะคะ ให้น้ำกะทิเดือดพริกแกงเดือดเฮาก็จังสิใส่หมูลงไปเนาะค่ะ หมูสับของเรานะคะผูดเครื่องโล่เฮาใส่เบิดเลยเพราะว่าเฮาเฮ็ดหม้อใหญ่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะใครสิซับเองก็ซับแต่แม่เตี่ยสะดวกแบบซื้อมาแบบเขาบดให้แล้วนะคะ หมูสับนี่ ใส่ตอนเดือดเด้อค่ะ มันจังสิบ่คาวเด้อพี่น้องเด้อนี่ ใส่ลงไปแล้วก็จะรวนหมูนะจ๊ะนี่รวนหมูเฮากะเอาทัพพี่นี่ แตะแตะเน็กเน็กเน็กออกเนาะค่ะให้มันบ่จับโตเป็นก้อนนะคะ ก็เฮ็ดจนกว่าหมูสุกเนาะค่ะ นี่รวนไปนะคะโอ้ยงามขนาดพี่น้อง เบิ่งสิให้เบิ่ง พวนเป็นจังไดคะเฮ็ดแต่กินบ่อู้ได้บรรยากาศแห้งค่ะ ถ่านเตาถ่านเนาะค่ะ บรรยากาศทุ่งนาสังกะสีแอมแปะเนาะค่ะ จังใดพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะคะ เอ้ยเนาะนี่ค่ะ เคี่ยวต่อไปค่ะ เคี่ยวจนกว่าหมูเราจะสุกนะคะเฮาจังปรุงรส ตอนนี้ยังเพิ่งใส่หยังเด้อค่ะ เพราะว่าพริกแกงมันก็นัวอยู่แล้ว สีออกเข้มอยู่แล้วเนาะค่ะ แต่ว่ารสชาติของเราที่เราจะปรุงต้องเป็นหวานนำเค็มตามเด้อค่ะ มันจังสีแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องหลังจากที่หม้อเฮาเดือดนะคะโดนเติบแล้วเนาะค่ะ เต้าเจี้ยวเฮาก็ใส่แล้ว ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่เฮาจะปรุงรสนะคะสำคัญนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลก่อนเนาะค่ะ น้ำตาลทรายไผ่ใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลหยังก็ได้ไม่เตี๋ยใส่น้ำตาลทรายขาวเนาะสะดวกมีแนวนี้ก็ใส่แนวนี้ อันนี้กะสิกะเอาเนาะค่ะหม้อใหญ่ก็ใส่หลายนะคะ ใส่ลงไปเลยน้ำตาล เพราะว่าเราจะให้ออกรสหวานนำเค็มตามนะคะ ออกหวานหวานนัวๆเนาะค่ะเอาคนเลยจ้า ใส่น้ำตาลเสร็จแล้วนะคะข้าวกะสีใส่ผงนัวอูมามิเนาะค่ะ ใส่ลงไปหม้อใหญ่ไม่เตี๋ยก็ใส่หลายเลย ใส่ลงไปหนึ่งช้อนนะคะไผ่สีใส่ก็ใส่ไผ่บ่ใส่ก็แล้วนะคะ แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่ามันสิเข้มส่ำใดตอนนี้ เพราะว่า เฮาใส่เต้าเจี้ยวไปแล้วก็พริกแกงไปเตี๋ยใส่หนึ่งช้อนซะก่อนนะคะ ใส่ลงไปเนาะ แล้วก็คนนะคะ นี่ ตอนนี้สีสันก็สิเข้มขึ้นนะคะแม่เตี่ยก็สิเติมน้ำแหน่จักหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันข้นแห้งเนาะจักหน่อยเฮาก็สิใส่ไข่เนาะมันก็สิข้นเกินไปแม่เตี่ยใส่หางกะทิเนาะ หางกะทิจากไสว่าซั่นกะทิกล่องก็มีหางเอาน้ำไฮเนาะค่ะเสียดายกะทิอยู่ข้างใน น้ำไฮแล้วก็สั่นเนาะค่ะนี่ใส่แห้งค่ะละ ปรุงดงๆนะคะใส่เติมน้ำลงไปได้เลย เพราะว่า กะทิเฮาข้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็เฮาสิใส่ไข่แล้วก็เฮาสิใส่ถั่วลิสงปนลงไปอีกนะคะน้ำเฮาก็สามารถใส่ได้เลยเนาะค่ะ หมูเฮาก็หลายอยู่แล้วไปเตี๋ยใส่น้ำสองขวดนะคะ นี่ เฮามักข้นมักส่ำใดเฮาก็ใส่ส่ำนั้นนะคะ ใส่เท่านี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ต้มไปต่อให้หม้อเดือดๆนะคะเฮาจังสิมาใส่ถั่วลิสงเฮาจังสิมาใส่ไข่เนาะค่ะพี่น้อง โอ้พี่น้องบรรยากาศดีคักนะคะโชคดีหลายฝนตกนะคะ ซุ่มเย็นกันเลยทีเดียวนะคะฝนตกแล้วนะคะ ตอนนี้หม้อเดือดอ้วกๆแล้วพี่น้องนี่หม้อเดือดแล้วนะคะ เมืองบรรยากาศพี่น้องอุ้ยเนาะ ฝนตกในบรรยากาศแห้งนะคะ ที่ได้ยินแต่เสียงฝนเนาะอยู่ห่มไม้อยู่ห่มบกคออยู่กระท่อมเถียงนาน้อยนะคะแต่สิบ่ค่อยได้ยินเสียงปานใดเนาะตอนนี้ ควร น้ำยาหมี่กะทิเฮาก็เริ่มเดือดแล้วนะคะแม่เตี่ยกะสิใส่ไข่ลงไปนะคะ เป็นริ้วๆนะคะไข่แม่เตี่ยใส่อยู่แปดหน่วยเนาะค่ะ ค่อยๆเทเป็นเส้นๆลงไปนะคะ เทโรยเลย เฮาใส่ตอนเดือดๆไข่เฮาจังบ่คาวนะคะ ใส่ลงไปมันก็จะทำให้น้ำยาหมี่กะทิของเราข้นขึ้นมาเลยนะคะ นี่อย่าเทบึ้มเธอเดียวเด้อพี่น้องเด้อ คอยเทเป็นริ้วๆนะคะ ไข่ของเฮามันจะได้สวยงามเห็นบ่ พอน้ำเดือดๆเฮาเทลงไปนะคะ นี่มันก็สิเป็นฟูๆขึ้นมานะคะ โอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง ตอนนี้เราอย่าเพิ่งไปคนเขานะคะ ปล่อยเขาเดือดอ้วกๆขึ้นมาอีกรอบนึงเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องคะ หลังจากที่ไข่เริ่มสุกแล้วนะคะ มันก็สิฟดเดือดขึ้นมาอ้วกๆขึ้นมานะคะ กับ น้ำยานะคะ เราก็คนให้เข้ากันได้เลยนะคะ เอ้ย อู้เป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง เป็นตาแซ่บมากเลยนะคะ เข้มข้นคักหม้อนี่นะคะ นี่ไข่เฮาเริ่มสุกแล้วเด้อพี่น้องหม้อก็เดือดรอบที่สองแล้วนะคะ ต่อไปแม่เตี้ยสิใส่ถั่วลิสงนะคะ นี่ค่ะ ถั่วลิสงคั่วนะคะ แล้วก็ป่นนะคะ เดี๋ยวแม่เตี้ยสิเทลงไปเบิดครกเลยเนาะ ครกหน่อยๆเฮานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ บึ้มเลย นี่ก็จะเพิ่มความเข้มข้นนะคะ เพิ่มความแบบ texture นะคะ อุ้ย texture ไว้สั่น เพิ่มความเข้มข้นนะคะ อั่วตัวใส่กันเลยเนาะค่ะ สิลงเบิดครกซะแล้วเนาะ <laughs> แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะพี่น้อง เอ้ย ซื้อเขาไม่เข้มข้นขนาดนี้นะคะเด้อ เฮ็ดเองเข้มข้นขนาดพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งว่าความกะทิ ความหมู ความไข่ ความถั่วลิสงพี่น้อง อุ้ยเนาะ เฮาสิปล่อยให้เขาเดือดอีกรอบสุดท้ายนะคะ เฮาจึงสิปรุงเนาะ พี่น้องคะ หลังจากเดือดรอบสุดท้ายแล้วนะคะ แม่เตี้ยซิมเบิ่งแล้วนะคะ ซิมเบิ่งเรียบร้อยแล้ว แซ่บอีหลีพี่น้องหวานนำเค็มตามนะคะ แม่เตี้ยกะสิปรุงลงได้บัดนี้ เฮากะสิมาลวกเส้นนะคะ เตรียมกินได้เลยนะคะ พี่น้อง เป็น ค่ะพี่น้อง หลังจากที่แม่เตี้ยเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะกะสิมากินให้เบิ่งนะคะ อู้ยเป็นจั่งใดน่ากินบ่ แนวห้องแม่เตี้ยกล้องเขาคือเก่านะคะ โอ้ยหมี่กะทินะคะ ยั่วมากเลยนะจ๊ะพวนเอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดเลยนะคะ บอกเลยว่าเครื่องเน้นๆเลยนะคะ สิมากินให้เบิง จะให้ดูผักเรานะคะ ผักของแม่เตี้ยมีหลายชนิดเลยนะคะ กินอยู่กับทอมคือเก่าฝนตกเศร้าใหม่ มีผักสลัดนะคะ นี่มีผักสลัด มีปีกล้วยนะคะ แล้วก็มีพวกผักติ้ว ใบโม่งผักเมกแน่นะคะผักอีเลิศนำเนาะค่ะ จะกินให้เบิงนะพี่น้องว่าสิแซ่บซ้ำใดนะคะ กับบรรยากาศท้องทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้วันหยุดนะคะแม่เตี้ยบ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อนะคะงานยุ่งแน่นะคะเลิกงานค่ำเลยบ่มีเวลาตัดต่อบ่มีเวลาถ่ายบ่มีเวลาเฮ็ดนะคะอืม ยั่วมากเลยนะคะ คำแรกนะคะเน้นๆหมูไข่ถั่วลิสงนะคะเต้าเจี้ยวแน่หอมนะคะ หอมเต้าเจี้ยวหอมกะทินะคะ ชิมกันเลยนะคะ อืม หวานนำเค็มตาม สลัดพี่น้อง ปีกล้วย ปีกล้วยจากสวนนะคะ นำมันลงไป ฝาดฝาดหวานหวาน อื้อหือ ตัดความฝาดด้วยความสมนะคะ ไปพักติ๋วพี่น้อง ขั้นตอนการเฮ็ดกับบ่ยากเนาะค่ะ ไม่ยากเลย เฮ็ดง่ายกว่าข้าวปุ้นอีกเด้ แม่เตี้ยว่า คำโตๆจ้า ผักเม็กนะคะ ผักของเรา เยอะแยะมากมาย หูดพี่น้องหูด ผักนี่บ่ได้ซื้อเลย ปลูกเองทุกอย่างเลย ส้มๆฝาดๆพี่น้อง ผักพื้นบ้านนะคะ มื้อนี้บ่กินข้าวย้อนหยัง กินหมี่กะทิอย่างเดียวนะคะ กระถินนะคะ ทำลงไป บรรยากาศฝนตกเศร้าไหมนะคะ ผักอีเลิศ หิววะพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อหมี่กะทิค่ะฝีมือแม่เตี้ยเองนะคะ มาติ๋วจ้ะ พี่กล้วย อืม ฟินขนาดพี่น้อง กินอยู่ทงหน้าเนาะ หอมหมกขอคือเก่า หิวปะคะ มีหอดไก่ด้วยข้างหลัง <laughs> อย่าลืมนะคะพี่น้องคะ มักคลิปนี้แม่เตี้ยนะคะ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ กับเพจกับช่องอีสานออนไลน์นะคะ พี่น้องคะกสิมีรวบรวมนะคะ คลิป เกี่ยวกับอาหารอีสานแน่ อาหารบ้านๆพื้นบ้านแน่นะคะ วิถีชีวิตนะคะ ชนบทบ้านเฮานี่แหละค่ะ อีสานบ้านเฮานะคะ อย่าลืมนะคะ ไปกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มื้อนี้แม่เตี้ยขออนุญาต ไปกินนะคะหมี่กะทิกันต่อก่อนนะคะ ผักหลายขนาดมากหลายนะคะ อย่าลืมนะคะ มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยนะคะ ไปติดตามนำในเพจพร้อมในเฟซนะคะ หรือว่าตามช่อง YouTube ก็ได้นะคะ มื้อนี้แม่เตี้ยขอตัวไปกินแล้วนะคะ ไปกินก่อนเนาะ พบกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ